นั่นแหละ
ครับ
ที่จัง <laughs> เขาซื้อออกไปแล้วนายทุนซื้อไปแล้ว
อืม
<laughs> ที่กำแพงก็อยู่ข้างนอกของเขาไปแล้ว กำแพงเก่า
ก็เหลือเท่านั้นแหล้ว
นี่นี่เปิดไม่ได้ผมหมายไว้หน่อยประวัติมันอยู่ในเปิดไม่ได้เปิดอืม นี่
อืม
มัน มือ จะทำเจดีย์องค์นี้ออกมานี่คนใดคนใดมาทำทำให้ออกหาสตางค์ในเมืองไทย เมืองจีนเมื่อหามาทำทำเจดีย์ขึ้นมาประมาณจะขึ้นมาถึงกี่เมตร
อืม
สิบเมตรสิบเมตรกว่าปัง แตกออกเออทำมันได้บารมีไม่ถึงไม่ได้ไม่เคยทำ
อ๋อแตกเลย อ๋อ
แตกออกหมดเลยจะแตก
อ๋อแตกเลย บ่สำเร็จ
แล้วก็มาผมมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่มันจะปีนปีนด่านปีมือมือตาลด่านปีมือสองปีครับ
อ๋อ
สองปีเนี่ยมีผมก็เคย
เขาเขาให้เขาให้อาจารย์รับ จักปีแล้วไอ้ที่ธาตุขาวเนี่ยเขาเขาเขาให้
อืม